ก็เฮ็ดเล่นๆหัวๆไปนี่ล่ะจ้า เฮ็ดไปมีความสุขอันใดก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง ผู้ใดสิคิดว่าจั่งใดก็ช่าง ผู้ใดสิว่าไปหาเลาะหาลองทางใดก็ช่าง บ่ได้คิดหยังบ่ได้ซีเรียสเนาะจ้ะ คนที่มันคิดไปล่ะมันบ่มีความสุขดอก ความสุขมันขึ้นอยู่กับเราเองเนาะพี่น้อง ไผอยากเว้าหยังก็เว้าไปเลย นี่ก็หอมแบ่งเนาะค่ะ กำลังงาม เอาปุ๋ยใส่ เอาปุ๋ยก็คือสิมีแต่คอก ปุ๋ยคอกนะจ๊ะ แล้วก็ขึ้นเอง งาม นี่จ้ะกำลังขึ้นเลย นี่อันนี้น่าสิบ่ขึ้นนะ โอ้ มีหากคือเก่า นึกว่ามันสิบ่ขึ้น แล้วก็ฝังลงคือเก่าค่ะ ได้คือเก่า จ้า ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตให้เบิ่งซื่อๆ สวนของเฮามี มีทั้งปลูกดิน มีทั้งปลูกน้ำเนาะจ้ะ ไฮโดรโปนิก ใครสนใจผักอะไรก็มาจับจองกันได้เลย สวนนี่กำลังเพาะเอาเมล็ดมัน อันนี้ก็จะเป็นคอสเนาะค่ะ แปลงนั้นก็สิเอาเมล็ดมันคือกันจ้ะ เอาไปถ้าปลูกปีหน้าจะได้บ่ต้องซื้อเขาเนาะ เดี๋ยวสิพายางเบิ่งสวนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วฝักยาว กำลังขึ้นเพียแล้ว เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิหาวิธีกำจัดเพลี้ยอยู่ อันนี้กำลังนั่นล่ะ ผู้ใดมีวิธีหยังก็แนะนำมาในเด้อจ้ะ เพลี้ยกำลังลง ใครมีวิธีกำจัดเพลี้ย แนะนำหน่อยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาหน่อย นี่เนาะค่ะ อันนี้ถั่วฝักยาวนี่ ส่วนนี้ก็ขึ้นข้างละ ที่ภาพมาเบิ่งข้างหลังมานี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคล ไดโนเคลเนาะ ปลูกแซมๆก็สะระแหน่ ปลูกผักข้างบ้าน อันนี้จะเป็นกาต้นมะละกอ นี่ก็จะเป็นถั่วไล่มีอยู่กระถางเดียว เก็บกินเมื่อปี นี่ค่ะ กะเพรา แถวนี้ก็สิปลูกหอมเมดพี่น้อง ใส่กระถางอย่างเดียวจ้ะ เนี่ยเวลาเฮายกไปใส่เฮาก็ได้สะดวกสบาย นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้างบะเขือเทศเนาะค่ะ ก็สิมีทั้งบะเขือเทศใหญ่ บะเขือเทศผัด แล้วก็บะเขือเทศน้อย ปลูกใส่กันเลย ฝั่งนี้ก็สิเป็นพริก ต้นนี้มันหนาสิตายเราก็เลยเอาดินมาถมกำลังเขียวขึ้น ค่ะกะหล่ำ อันนี้ต้นเขา เขากำเนาะค่ะ เอาฟางมันมา มันก็เลยเกิดขึ้น สังเกตเบิ่งสิมีเบี้ยมะเขือเทศมะเขือเทศ อันนี้ก็จะเป็นพริก มะเขือเปราะ ปลูกพอได้กินซื่อๆดอกค่ะปลูกอย่างละเล็กละหน่อย นี่ ต้นมะเขือ ต้นมะเขือเทศหน่อย เพราะว่าเวลากินแล้วก็สาดทิ่มลงนี้เลยกินตำบักหุ่งแล้วเราก็สาดทิ่มลงนี้ เพื่อว่านี่แหละจะให้มันเกิดขึ้นจังซี่พี่น้อง พอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ ถอนออกย้ายไปปลูกหม่องอื่นเนาะค่ะนี่ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อันนี้ต้นบักม่วงเบาที่เฮ็ดคลิปตอนไป อาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะ นี่ แต่ยังบ่ทันได้ติดทันได้ออกหาก เขาเบิ่งข้างสวนค่ะที่นี่ก็สิเป็นสะระแหน่ปลูกใส่กะละมังเนาะจ้ะ อันนั้นก็สิปลูกดาวเรือง แซมๆกันกับผักสลัดผักกาดบัตเตอร์เฮดกรีนเฮด อันนี้นะสิเป็นบวบเพราะว่าตอนแรกนะปลูกบวบก่อน มันบ่เกิดที่นี่ก็เลยเอาสะระแหน่ลงเอ้ยก็เลยเอาอันผักสลัดลงเนาะค่ะ พอเอาสลัดลงแล้ว สลัดบ่ขึ้นอีกก็เลยเอาดาวเรืองลง ทางนี้ก็สิเป็นสะระแหน่อันนี้ต้นนั้น ตะลินปิง นี่ค่ะสะระแหน่ก็สิใส่ ลังโฟมต้น อันนี้ต้นบักนาว ย้ายมาจากข้างล่างเนาะค่ะเลย ลิใบมันออก นี่แหละค่ะ สะระแหน่ปลูกใส่กันละใส่ลังโฟม กำลังงามพี่น้องเอ้ยนี่แหละแต่ละมือแต่ละเว้นความสุขอีหลี ฝั่งนั้นจะเป็นแดนของนา เพิ่นก็สิเฮ็ดคือกันนี่แหละค่ะแต่ว่าเพิ่น สิเฮ็ดบ้านก่อน นี่เนาะค่ะข้างล่างก็สิเป็นกล้วย เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิพาลงไปเบิ่งดอนป่ากล้วยเนาะจ้ะนี่